ะะสวัสดีพี่พี่นะคะมากันเยอะเลยอ,อนะ ตาาพี่ขออนุญากความยากที่เกี่าวกับอ,อาการโรคหอบหืดมากค่ะค่อ,อ,อ,อคุณพ่อไม่สบายเป็นอะไรคะพ่อป่วยเป็นโรคเกาต์อะค่ะใช่ก็คือมันจะมาทุกช่วงที่พ่อกินของอร่อยอย่างเงี้ยค่ะมันอาการคือ,เ,อ,อเรียกว่ากดยูริกใช่ไหมคะที่เวลาทานอาหารแล้วค่ะ เวลาทานอะไรอร่อยอร่อยในในโลกนี้ที่เขาไม่ชอบมันก็จะเกิดอาการแล้วก็จะปวดตามข้อตามอะไรอาเงี้ยใช่อาการของพ่อเป็นประมาณนี้ค่ะคุณพ่อมีแค <Pro blem aker> ่โรคเขาเดือันหาไม่ได้โรคโรคอย่างอื่นไม่มีโรคประจำตัวอพ่อไม่มีโรคประจําตัวอย่างอื่นแต่ที่หนูเห็นคือ<ป>พ่อเป็นเป็นหนักมากเหมือนกันเพราะว่าคือเขาเป็นคนรักอิสระมากๆ คือมีช่วงที่อยากจะพาพ่อไปรักษาแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากเขาอยากรักษาด้วยตัวเขาเองเขาเขาก็เขาก็จะโทรมาคุยเข,เขาเวลาเขามีอะไรเขาจะโทรมาคุยมีอะไรอยากได้อะไรเขาจะโทรมาแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูอ่ะจะช่วยพ่อ,อยังไงเพราะว่าช่วงนั้นตอนที่หนูรู้ว่าพ่อป่วยหนูยังอายุประมาณสิบเจ็ดที่ที่หนูยังเริ่ม เริ่มเข้าแคสงานหรือว่าแบบว่ายังไม่มีความสามารถอะไรที่จะมีเงินรักษาพ่อตอามันเป็นแบบว่าคุณว่าคุณริบเขาแต่ว่าการหนักการหัก่หนับแต่ก็ยังเดินได้ใช้ชีวิตปกติได้ใช่ไหมคะพ่อยังพ่อยังเดินได้ค่ะใช่พ่อขับมอเตอร์ไซค์ตอนตอนที่พ่อมาอยู่กับทางคุณย่าฝั่งแม่เขาก็จะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปกินในของที่เขาอยากชอบแล้วเขาก็ได้อยู่ในที่ที่มีธรรมชาติมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทําในสิ่งที่เขาอยากชอบแต่คุณพ่อก็เป็นไปเองทานยาทานในปกติกใช่ไหมคะเอ่อหาหมอปกติเป็นอย่ี้ใช่ไหมอันนี้คือเรื่องเรื่องของทานยาหนูว่าเขาก็ทานยามาเป็นเวลานานนะคะที่ผ่านมาหมอก็ได้มีการอัปเดตคุณพ่ออยู่เรื่อยๆใช่ไหม ที่ผ่านมาคือจะมีมีโทรคุยกับพ่อค่ะแล้วก็วันไหนที่หนูขึ้นไปที่อำนาจ,จเจริญก็จะไปไปหาพ่อแต่ว่าล่าสุดนี่คือเพิ่งสื่อทีวีหรืออะไรอย่างเี้เพราะว่าเขาบอกว่าเออทีวีเพิ่งเสียนะแล้วเราก็เลยแบบวิดีโอคุยกับพ่อ<ป>แล้วก็พี่ชายก็เป็นคนขึ้นขึ้นไปหาพ่อเนี่ยซื้อให้แต่ว่าอันนี้อ่ะหนู ตอนแรกหนูคิดว่าพ่อพ่อป่วยจากโรคแล้วเสียชีวิตแต่ว่าแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะคือพ่อพ่อเกิดอุบัติเหตุพ่อกําลังจะถอดเสื้อแล้วมีมีรอยแผลที่หัวก็คือเขาเขาน่าจะล้มฟาดที่กับที่กับเตียงตรงขาเตียงที่แบบมันอันนี้ค่ะแล้วก็เลยแล้วตอนนั้นหนูก็แล้วตอนนั้นหนูก็อยู่ อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะแล้วเป็นวันที่หนูอ่ะไปร่วมแสดงความเสียใจกับกับพี่ๆนักแสดงช่องแล้วมันคือวันที่สิบเอ็ดแล้วก็คือทราบว่าพ่อเสียชีวิตวันที่สิบสองในคืนตอนนั้นเพราะว่าทางทางโรงพยาบาลทางตำรวจเขาบอกเวลาที่พ่อเสียเสียก็เลยแต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าพ่อ พอได้จับไปแล้วก็รู้แค่มีพี่ไปัชณีที่เขาไปส่งของแล้วแล้วไม่มีการตอบก็เลยก็เลยมีพี่ปัชณีเนี่ยะที่ท,ท,ที่ที่พ่อจับไปสองวันแล้วเขาก็ได้ได้รู้แล้วก็คือทางป้าๆเขาก็ไปไปหาไปดูอะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นน่ะวันนั้นเลยอ่ะเขา ขับมอเตอร์ไซค์ไปกินของอะไรในเมืองในในอำนาจเจริญอะไรเงี้ยค่ะ,ะหนูก็ค่ทราบแค่นี้คร่บครันั้นคต้องขออนุญาตนะคุณพ่ออยู่คนเดียวยยใชคคค่ค่ะใช่ค่ะพ่ออยู่คนเดียวค่ะพ่ออยู่คนเดียวในบ้านแต่ว่ารอบๆจะมีเพื่อนบ้านมีมีป้าๆมีมีอะไรที่เขาแบบเออวันนี้มงคลอยากอยากกินอะไรหรืออะไรเงี้ยแล้วก็พอวันนั้นน่ะพ่อบอกว่าอยากกินข้าวผัด แล้วคนที่ที่เขากําลังแบบว่าจะผัดข้าวให้พ่อเขายังเตรียมหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากพ่อก็ไปก่อนแต่ที่ญาติานี่คือทำญาติที่เขาแจ้งมาทำเปลี่ยนใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่พ่อจับแล้วนะใช่ค่ะแล้วตอนนั้นแล้วตอนนั้นพอเราทราบเรื่องค่ะเผลอกับพี่ชายปรึกษากันยังไงบ้างคะก็พอหลังจากที่ทราบก็พี่ชายก็ไป ไปรับนาร่างพ่อมาที่กรุงเทพเพราะว่าพ่อเกิดแล้วก็โตที่กรุงเทพมาโดยตลอดแล้วก็เป็นช่วงห้าปีที่ผ่านมาที่หนูรู้สึกว่าเขาก็ได้ไปใช้ชีวิตที่เขาบอกว่าเขาอยากอยู่ในที่ที่ธรรมชาติแล้วบ้านตรงนั้นที่อยู่ที่ที่หนูบอกว่าพ่องั้นพ่ออยากอยู่ที่นี่ไหมล่ะอยู่ใกล้ๆกับบ้านยายเป็นข้างหลังเป็นภูเขาข้างหน้าก็คือเป็นแม่น้ําแล้วเขาก็มีมอไซค์คู่ใจเขาก็จะขับรถไป ไปกินไปทําอะไรที่เขาอยากทำแล้วคุณพ่อเลือกที่จะแบบขอไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต่างจังหวัดเองใช่ไหมคะใช่ค่ะพ่อเราเห็นด้วยแล้วเราขอพ่อว่าถ้า,ถ,าถ้าหนูอะ่ะจะต้องอยู่กับพ่อตลอดอะ่ะแล้วหนูจะหาเงินจากตรงไหนหนูก็ต้องทําทําหน้าที่ของหนูให้ดีมันเหมือนเป็นช่วงชีวิตที่หนูอะ่ะก็กําลัง เข้ามาทํางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูขอบอกว่าอยากให้พ่ออยู่ในที่ที่มีคนดูแลพ่อเี้ยแต่พ่อผมพ่อไม่เอาค่ะพ่ออยากพ่ออยากอยู่อิสระของพ่อเพราะว่าเขารักสันโดษเขาอยากอยู่ในที่ที่เขาแบบอยากทําอะไรอยากไปไหนก็ได้ตอนนี้เรายังมีเรื่องอะไรที่ไม่ายใจว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอยู่ไหมอ่ะหนูรู้สึกว่า วันที่พ่อพ่อไปเราเราไม่ไม่ไม่รู้แล้วเราไม่ได้อยู่ข้างเขาตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องเจ็บเก็หนูคิดให้กําลังใจตัวเองว่าอย่างน้อยอ่ะเขาก็ไม่ต้องเจ็บมาเป็นโรคชิดที่แบบ เจ็บปวดเพราะว่าเขาเคยบอกว่าเ,เขาอยากหายแต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะช่วยให้เขาหายยังไงได้บ้างสิ่งที่หนูทําได้ก็คือต้องทาหน้าที่ของหนูแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวเท่าที่หนูทําได้ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะต้องวอเนี่ยกับหลายๆคนถ้าที่เขาไม่เข้าใจอาจจะคิดอะไรไปที่มันอาจจะเกินความเป็นจริงไปอะไรเงี้ยเกินแบบเพื่ออะไรรับ เอสำหรับคนที่ที่อะไรนะคะเข้าใจเราออเป็นเรื่องปกติที่ที่เขาที่เขาจะเข้าใจในแบบของของตัวเขาเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่หนูไม่ได้อยู่ในวันที่พ่อเสียแล้วก็แต่ใช่ค่ะ หนูทาหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดมาโดยตลอดแล้วแล้วก็ไม่มีใครอยากอยู่แบบใครๆก็อยากอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะใช่แต่ว่าถ้ามันไม่เกิดแบบนี้ขึ้นอะ่ะพ่อเขาก็ได้สอนให้หนูว่าโอเคเข้มแข็งตั้งใจเรียนถ้าเราเรียนเรามีความรู้เราก็ทํางานหางานอย่างน้อยเราได้ช่วยในในแบบของเราอันนี้ค่ะ ที่ที่หนูรู้สึกว่าพ่อได้มอบพลังอันนี้ให้กับหนูส,สิ่งที่คนเข้าใจผิดวก็อาจจะมีท่าที่ตั้งเราค่ะตอนนี้มันทำให้หนูเครียดหรือทุกข์ใจยังไงบ้างอ๋อสิ่งที่คนเข้าใจผิดจริงๆหนูว่าไม่ได้ไม่ได้อ่านตรงนั้นมากแต่ว่ามีคนเข้าใจในแบบของเขาหนูก็แล้วแต่คนเข้าใจคิดเลยค่ะแต่ว่าคนรอบๆไม่ว่าจะตัวหนูเองหรือว่าจะเป็น พี่ๆหรือว่าแม่หรือญาติิที่ที่รู้จักคือเขาก็เขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้เห็นในส่วนของเราหรือเปล่าหรือไม่รู้หรือคนที่เขาคอมเมนต์เขาไม่ได้เห็นในส่วนที่เราทำแล้วก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็เราก็เข้าใจว่าเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรที่เขาจะคอมเมนต์หรือว่าคิดแบบนั้น ่ชายก็ออกมาปกป้องนเการแหละก่อนหน้านี้นะว่ามันไม่ถิงน้ำพชาไ่เค่ะก็พี่ชายพี่ชายก็เขาก็เป็นห่วงเนาะเพราะว่ามีน้องสาวคนเดียวเขาก็ทําในในเต็มที่ในรูปแบบของพี่ที่เขาจะทําได้เขาก็เขาเขาก,เขาก็เขาก็รู้ว่าว่าว่าเราทําอะไรเราก็รู้ว่าเราทําอะไรอยู่ค่ะพูดถึงอะไรพี่พ่อบ้า อ๋อค่ะถ้าถามว่าอยากพูดถึงอะไรถึงพ่อหนูว่าเป็นช่วงที่พ่อได้อยู่อย่างมีอิสระแล้วตอนนี้คือพ่อพ่อหลับสบายที่สุดแล้วในชีวิตหนูก็ขอให้พ่อได้หลับสบายแล้วหนูก็จะได้ส่งของทีบของกินที่พ่ออร่อยแล้วโดยที่พ่อไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเจ็บป่วด ระหว่างที่เป็นลูกสาวลูกเป็นผู้หญิงด้วยเลยนะคะอืมถ้าถามว่าพ่อเป็นห่วงอะไรมากมากมากที่สุดเหรอคะก็เราจะใช้ได้แต่พ่อก็เลยแบบใช้ห่วงอะไรอย่างเงี้ย,หน,ยห,นหนูคิดว่าพ่อก็คงพ่อก็คงรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยเนาะ าอาจจะพ่ออาจจะไปรออยู่ที่ดาวดวงอื่นก็คงมีภูมิมใจที่โอเคเราดูแลตัวเองได้ดดดใช่ค่ะ,ดคะเดี๋ยวมีดวเดี๋ยวมี <c oughs> เดี๋ยวจะมีค่ะไปรอยอังคาร ก็พี่จ๋าสถานที่ค่ะเป็นสมุดเจีงยังไม่ได้คุยกันค่ะแต่ว่าคิดว่าน่าจะไปไปลอยที่สมุรสมุดปากการใช่ไหมคะใช่ปาการนี่เป็นความั้ใจของครอบครัวใช่ไหมคะที่อยากเอาพี่พ่อไปแล้วค่ะใช่ค่ะเอสุดท้ายคนที่ฝากกลังใจมาให้ใ่ใค่ค่ะในวัิที่แบบ ้ากของรบคับุณทุกคนในจะมาคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่เขาเป็นห่วงเราแล้วก็ไม่เป็นไรคะ่ะเราก็เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าพ่อได้ให้พลังตรงนี้ให้เราอยู่ตรงนี้อยากเข้มแข็ง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ